The Moon Witchery สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็น random เนาะ เราจะมากันในหัวข้อ คุณคือใครนะคะ ในชีวิตของเขา คนที่คุณนึกถึงนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับคนกดติดตาม Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กับหมอนะคะ หมอมีปุ่ม Super Thanks นะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากสนับสนุนช่องของหมอ เป็นกำลังใจให้หมอก็สามารถกดตรงปุ่ม Super Thanks ได้ ขอบคุณนะคะ ปุ่มขอบคุณข้างล่างเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีเบื้องต้นก่อนนะคะ ที่อาจจะตรงกับพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปก็มาดูกันอีกรอบ ขอ5ใบให้กับคนที่มีพลังงานตรงกับคลิปนี้นะคะ ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีธนูนะคะ ลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ กรกฎนะคะ มาดูวันนะคะ เลขตัวเลข ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ วันเดือนเกิดตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 5ใบเนาะ เลข2นะคะ เลข2ราศีพฤษภได้มีซ้ำเนาะ เลข2ก็อาจจะเป็นเดือนกุมภาก็ได้เหมือนกันนะคะ เลข9นะคะ เดือนกันยายน เลข1มกราคมได้ เมษายนนะคะ ลัคนาราศีเมษนะคะ เดือนเมษลัคนาราศีเมษนะคะ เลข1เดือนมกราคมได้ 1 2 9นะคะ ที่เป็นตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องคุณหรือเขา เป็นเลขในชีวิตประจำวันเลขอะไรก็ได้ที่มีความเกี่ยวข้องวันเกิด วันครบรอบ เลข ท้ายบัตรประชาชน เลขที่ห้อง นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันอีกรอบ มาดูซิว่า คุณนะคะ เป็นใครในชีวิตของเขา เดี๋ยวมาดูพลังงานชีวิตของคุณก่อนดีกว่านะคะ ให้ดูคำใบ้พลังงานชีวิตของคุณคนที่ตรงกับพลังงานในคลิปนี้นะคะ ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้าง 8ถ้วยมาเลยนะคะ โอ้โห 8ดาบ ราชินีดาบ ใต้สำรับเป็น Strength โอ้โห 8ถ้วยคืออะไรหมอขอดูหน่อย The Magician 8ดาบ Justice Justice คือ หมอชอบไพ่อัลบั้ม ชอบไพ่สำรับนี้มากเลยดูหน้าสิ ตลกอ่ะ <laughs> คือหมอทั้งเปิดไพ่สำรับนี้หมอเพิ่งได้มาแล้วหมอก็ขำมาทั้งๆที่มันเป็นเรื่องซีเรียสอ่ะ โอเค คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ ราศีตุล นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีสิงห์ The Magician มิถุนได้เหมือนกันนะคะ หมอรู้สึกว่าคุณเพิ่งหันหลังให้กับความสัมพันธ์ หรือเดินออกมาจากอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เดินออกมาแบบเศร้าๆ ไม่ได้แบบ อยากจะเดินออกมาหรอก อาจจะเดินออกมาจากใครสักคนที่มีเสน่ห์ดูเจ้าชู้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะThe Magician คืออะไรทำไมเป็น เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เก่งฉลาดแล้วก็มีอีโก้เยอะมากมีความมั่นคงเป็นของตัวเองราศีเมษนะคะ The Emperor หน้าที่การงานดี นะคะแต่ว่าค่อนข้างดุแล้วก็ มีอัตราตัวตนสูง นะคะเชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยยึดหลักความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ นะคะอาจจะปิดกั้นบล็อกกันไปด้วยหรือเปล่าคุณกับเขาตัดจบไปแล้วนะคะ เหมือนออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะหงุดหงิดโมโหด้วยนะคะ หรือว่าเรื่องราวในชีวิตของคุณที่ผ่านมามันทำให้คุณอึดอัดเป็นทุกข์แล้วคุณไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองออกไปได้นะคะคุณก็เลยตัดสินใจที่จะตัดจบแล้วก็เดินออกมาให้ความยุติธรรมกับตัวเองคิดพิจารณาดีแล้วว่าแบบออกมาดีกว่าคุณน่าจะไปข้างหน้าได้แบบมีความสุขแล้วชีวิตน่าจะดีมากกว่าในการ move on ไปข้างหน้านะคะแต่ถามว่าคุณยังผูกพันกับเขาไหมใช่นะคะคุณยังรู้สึกเหมือนแบบเป็นห่วงนึกถึงวันที่คอยดูแลเอาใจใส่เขาอะไรเงี้ยแต่คุณก็พยายามอดทนที่จะแบบเดินออกมานะคะนี่ก็คือพลังงานชีวิตของคุณแล้วก็คำใบ้ เกี่ยวหรือเปล่านะคะ นะ ประมาณนี้นะคะคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานข้าราชการมียศมีตำแหน่งเครื่องแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรม ชอบอะไรที่มันประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะอะค่ะเป็นที่ยอมรับแล้วก็ดูดุมีอีโก้ นะคะค่อนข้างเคร่งเครียดในชีวิตแต่ภายในใจก็อาจจะมีเรื่องอะไรปิดกั้นแล้วก็ มีเรื่องแบบ ไม่สบายใจนะคะนี่ก็คือตัวคุณนะตัวคุณ แล้วก็เป็นคนเก่งฉลาดมีเสน่ห์นะคะความรู้หลากหลายด้านนะ ประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่า คุณเป็นใครในชีวิตของเขาคุณคือใครในชีวิตของเขานะคะ คุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีพลังงานตรงกับคลิปนี้นะคะคุณคือใครในชีวิตของเขาคนที่คุณนึกถึงนะคะ คุณคือใครในชีวิตของเขา6ไม้มาอีกแล้วนะคะ2ไม้นะคะคุณคือใครในชีวิตของเขา2ถ้วย The Tower นะคะ The Emperor มาอีกแล้วนะคะ ใต้สำรับเป็น1เหรียญ คุณคือใครในชีวิตของเขาคุณคือคนที่ เขา รอคอยนะคะ2ไม้คืออะไร เป็นคนที่เขาผูกพันแล้วก็รอคอย อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยหรือเปล่าเป็นคนที่เขาอยากให้เป็นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการ เป็นคนรักนะคะ2ถ้วยก็คือไม่ต้องตีความเยอะ คุณคือคนรักของเขาถึงแม้จะทะเลาะจบพังอะไรไป เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ เขายอมคุณเสมออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนมีอีโก้ค่อนข้างหนักมาก แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องยอมคุณน่ะ ถึงแม้จะทะเลาะจบพังอะไรลงไป เขาก็ยังอยากที่จะ ได้รับโอกาส อยากให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วนะหมอรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอ เพราะคุณคือคนรักของเขา เป็นคนที่เขารอคอยวางแผนอะไรไว้ที่จะเป็นคนรักก็ได้นะคะ ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นคนรักกัน คือเขาก็รอคอยวางแผนที่จะให้คุณนะคะมาเป็นคนรักของเขา The Tower คืออะไรหมอขอขยาย Tower หน่อย 1ไม้นะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็ได้ ถ้าทะเลาะจบพังกันไปนะคะ คุณคือใครในชีวิตของเขา ราชาดาบนะคะ 8 เหรียญ 7 ถ้วย 5 เหรียญ ราชาถ้วย 7 ถ้วยคืออะไร เด็กถือเหรียญ คุณคือคนที่เขาจริงจังนะ ราชาดาบกับ8เหรียญเนี่ยจริงจังแล้วมั่นคงในระยะยาว แต่เขาอาจจะอย่างที่หมอบอกเขาเป็นคนมีอีโก้ เป็นคนนิ่ง เป็นคนดุ เป็นคนเคร่งเครียดจริงจังในชีวิตนะคะ ถึงเขาจะนิ่งมากหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือคุณก็คือคนที่เขา อยากจะจริงจังด้วย แล้วก็อยากให้ไปในระยะยาวมั่นคง ถ้าเขามีตัวเลือกมีช้อยอะไรเยอะแยะมากมายเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ย คุณก็คือหนึ่งเดียวที่เขาถือเอาไว้นะคะ แต่เขาเป็นคนนิ่งเขาไม่ได้บอกให้คุณรู้หรอกว่าเขา คิดยังไงหรือว่าต้องการแค่ไหนนะคะ 5เหรียญคืออะไร 7ไม้ 7ไม้คือ 5ถ้วย หมอรู้สึกว่า ถ้าคุณกับเขาห่างกันหรือมันดูห่างๆอะไรเงี้ย มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่เขาต้องอดทนต่อสู้ อาจจะเป็นความรู้สึกของเขา แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ เขายังเศร้าเสียใจทุกข์ใจแล้วก็ลืมไม่ได้กับสิ่งสิ่งนั้น นะคะ มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่แบบทำให้เขา อาจจะไม่แสดงออกมาว่าคุณคือใครเป็นยังไงในชีวิตของเขา แต่เขาก็รักคุณนะคะ ดูหน้าดิ <laughs> คือจะอ่านแบบเครียดก็พอเห็นหน้าแล้วคือแบบ เฮ้ย คุณก็คือคนรักของเขานะคะ คุณคือสรุปแล้วคุณคือคนที่เขารัก แล้วก็มั่นคงจริงจังนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่มั่นคง ถึงแม้จะทะเลาะกันจบอะไรกันไป เขาจะมีอีโก้ เขาจะดุ เขาจะหยิ่ง เขาจะนิ่งหรืออะไร เขาก็รักคุณนะคะ อยากให้คุณเป็นคนรักของเขานะคะ มาดู บทสรุปของคลิปนี้สิ สัก3ใบ ถ้าไม่มีไพ่ขยายเนาะ คุณคือใครในชีวิตของเขา คนที่มีพลังงานตรงกับคลิปนี้นะคะ คุณคือใคร 3ถ้วยนะคะ อุ้ย 4ไม้ ไม่ต้องสืบแล้วแม่ 3ถ้วย 4ไม้ ราชินีเหรียญ คุณคือความสุขของเขา คือคนที่เขาอยู่ด้วย แล้วมีความสุข เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือน safe zone เป็นครอบครัว เป็นคนรัก เป็นคนที่จริงจัง และเขานึกถึงคิดถึง และมั่นคงนะคะ ไพ่จบสวยมาก มาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไร หรือเปล่านะคะ คนที่มีพลังงานตรงในคลิปนี้นะคะ ไพ่นะคะ อยากแนะนำอะไร คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีพลังงานตรงกับคลิปนี้ ไพ่อยากแนะนำอะไร 3ไม้นะคะ Strength แล้วก็10ไม้ 3ไม้คืออะไร ราชินีเหรียญอีกแล้วซ้ำเนาะ หมอรู้สึกว่าให้รอหน่อยนะคะ มันมีการวางแผนอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะรอนานนะคะ ที่จะมั่นคงและจริงจัง ต้องใช้ความอดทนความพยายามค่อนข้างมาก Strength กับ10ไม้คืออดทนพยายามนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกก็คือรอนะคะ รอแล้วก็อดทนแล้วก็พยายามนะคะ จะได้ความมั่นคงและจริงจังกลับมาแน่นอนนะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมนะคะ กับคนที่มีพลังงานตรงเข้ามาดูคลิปนี้ สัก3ใบเนาะ ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคนที่มีพลังงานตรงในคลิปนี้นะคะ There's something better นะคะ หมอรู้สึกว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่มันจะดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณ ฟังเสียงตัวเอง เชื่อในตัวเองนะคะ ความรักความโรแมนติกจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ให้เชื่อในตัวเอง เชื่อในแบบเซนส์หรือสัญชาตญาณที่จะเกิดขึ้นกับที่คุณแบบรู้สึกได้ค่ะ ขออีก3ใบเนาะ Romantic feeling romantic feeling เห็นไหม Your feeling are real นะคะ คือความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามันคือเรื่องจริงนะคะ ความรักโรแมนติกมันคือเรื่องจริง อาจจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ separation ก็คือห่างหายกันไป แยกจากห่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังไงหมอรู้สึกว่าเดี๋ยวก็ได้กลับมาหากันนะคะ This could be the one เขาคือคนคนเนี้ย คือคน เป็นคนนี้แหละสำหรับคุณนะคะ เป็นคนรัก เป็น partner เป็นคู่ชีวิตของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ คือเขาคนนี้แหละนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีเพิ่มเติมนะคะ จะมีตรงไหมเพิ่มเติมเนาะ ที่ตรงกับในคลิปนี้ 5 ใบนะคะ มิถุนนะคะ กันนะคะ ตุลเนาะ พิจิกนะคะ มังกร เอ้ย ไม่เหมือนครั้งแรกเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูลัคนาราศี เดือนวันตัวเลขที่อาจจะตรงกับพลังงานในคลิปนี้นะคะ กรกฎนะคะ เหมือนมีเนาะ เลข 4 เดือนเมษายนได้ เลข 7 เดือนกรกฎาคมได้ เลข 12 เดือนธันวาคม ราศีมีนได้ ราศีมังกรได้มีซ้ำอยู่ แล้วก็เลข 10 เดือนตุลาคมได้ เลข 11 เดือนพฤศจิกายนได้นะคะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ โอเค มีเลข 4 7 12 10 11 นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้คลิปนี้นะคะ ถ้า ตรงก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ พิมพ์บอกหมอได้ในเรื่องราวของคุณ คอมเมนต์หมออ่านทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์นะคะ กดปุ่ม Super Thanks หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ